วันนี้มาม่าใช้อายไลเนอร์2แบบนะวันนี้มาม่าใช้เกือบทุกสีเลยนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้มาม่าจะชวน Sherlyn มาแต่งหน้าเป็นยักษ์ให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะเรามาดูกันที่เครื่องสำอางกันก่อนเลยนะคะตัวแรกก็จะเป็นรองพื้นของ godmami ค่ะมาม่าใช้เบอร์ 02 ค่ะ ตัวต่อมาก็จะเป็นแป้งฝุ่นค่ะแป้งฝุ่นของ godmami ค่ะใช้สีเนื้อนะคะ ต่อมาก็จะเป็นสีฝุ่นทาคิ้วของเคสค่ะ เรามาดูกันที่อายไลเนอร์กันต่อนะคะวันนี้มาม่าใช้อายไลเนอร์2แบบนะคะเป็นแบบ liquid กับแบบเจลค่ะตัวแรกก็จะเป็นแบบ liquid นะคะมาม่าใช้ของ Beauty Lab ค่ะ ถัดมาก็จะเป็นอายไลเนอร์แบบเจลนะคะมาม่าใช้ของ Cathy Doll ค่ะ เรามาดูกันที่อายแชโดว์กันต่อเลยนะคะอายแชโดว์วันนี้มาม่าใช้ของ godmami ค่ะ วันนี้มาม่าใช้เกือบทุกสีเลยนะคะ ค่ะเรามาต่อกันที่ไฮไลท์นะคะไฮไลท์มาม่าใช้ของ ODBO นะคะ เรามาดูกันที่ลิปกันต่อเลยนะคะลิปมาม่าใช้ของ godmami ค่ะสี Strawberry Smoothie นะคะ ตัวสุดท้ายก็จะเป็นลิปบาล์มของ godmami ค่ะ มาม่าใช้สีแดงนะคะวันนี้สีแดงใสๆ เอาละค่ะตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะคะที่จะแปลงโฉมให้ Sherlyn เป็นยักษ์เรามาดูกันนะคะว่า Sherlyn แปลงโฉมเป็นยักษ์แล้วจะออกมาเป็นยังไงค่ะไปชมกันเลยค่ะ